สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้ง ดิฉันนางสาวจรีพรอัมพาผล นักพัฒนาสังคม วันนี้รับหน้าที่ในการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2566 ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรีดำเนินโครงการ Teamwork One Project One Area โครงการการพัฒนาหลักสูตรการทำผ้าพิมพ์ลายใบไม้สีธรรมชาติ ศูนย์มีแผนจะดำเนินการในเดือนพฤษภาคม 2566 โดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้วิธีการทำผ้าพิมพ์ใบไม้จากสีธรรมชาติ ตลอดจนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย และสามารถเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้ โครงการการพัฒนาช่องทางการสื่อสารของครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวผ่านไลน์กลุ่ม จากสถานการณ์ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวในจังหวัดชลบุรีที่นับวันจะเพิ่มขึ้น และกลุ่มคนเหล่านี้ยังเข้าไม่ถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐ และพม.ศูนย์จึงได้พัฒนาไลน์กลุ่มเพื่อให้คำแนะนำปรึกษาทั้งความรู้เกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการที่จำเป็นและเกี่ยวข้อง รวมทั้งสำรวจความต้องการฝึกอาชีพของแม่เลี้ยงเดี่ยว ภายใต้ชื่อกลุ่ม We Are Single at ชลบุรี โดยปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 39 คน และในเดือนเมษายน 2566 ที่ผ่านมา นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศูนย์เรียนรู้จังหวัดชลบุรี พร้อมประชุมทีมพม.จังหวัดชลบุรี และนางจินตนาจันทร์บำรุง อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว เป็นประธานพิธีเปิดการจัดอบรมโครงการ Learning for Life Enhancement เสริมทักษะภาคบริการให้ได้งานที่ใช่ แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตร 1 เดือนและหลักสูตร 3 เดือน จำนวน 94 คน ต้อนรับเจ้าหน้าที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดลำพูน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้านสตรีและครอบครัว ร่วมงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวประจำปี 2566 คลิปวิดีโอถ่ายทอดความรู้ เมนูแพนเค้กซูเฟลโยเกิร์ตน้ำผึ้งมะม่วง และเมนูปอเปี๊ยะทอด นำผู้เข้ารับการฝึกอบรมเข้าศึกษาเรียนรู้ศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัว Learning Center จำนวน 14 คน เข้าร่วมกิจกรรมและร่วมบรรยายให้ความรู้ให้กับกำลังพลภายใน กองบัญชาการช่วยรบที่ 1 เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ประสบปัญหาทางสังคม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จำนวน 10 ราย เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมจังหวัดชลบุรี ครั้งที่ 5/2566 เพื่อพิจารณาช่วยเหลือเงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวนทั้งสิ้น 30 ราย ออกหน่วยให้บริการตัดผมแก่นักเรียนและประชาชนทั่วไปรวมจำนวนทั้งสิ้น 164 คน มอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตร 1 เดือน และหลักสูตร 3 เดือน จำนวนทั้งสิ้น 57 คน ร่วมเป็นวิทยากรแนะนำหลักสูตรบริการโรงแรม ในโครงการกิจกรรมศึกษาดูงาน ตามโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ 2566 ดำเนินงานกิจกรรมสัปดาห์การให้บริการประชาชน เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี พ.ศ.
2566 หลักสูตรระยะสั้น 2 วัน หลักสูตรอาหารว่างสร้างรายได้ และหลักสูตรการทำเล็บเจลขั้นพื้นฐานจำนวน 38 คน ร่วมเป็นวิทยากรฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรการทำเทียนหอมและการทำเทียนเจล ตามโครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชนและคนพิการ ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะโรงแรม งาน HTM Festival 2023 ครั้งที่ 7 ท่องเที่ยวยืนหนึ่งท่องเที่ยวยั่งยืน ชี้แจงวัตถุประสงค์และรายละเอียดรวมทั้งลงพื้นที่สำรวจเยี่ยมบ้าน และติดตามผลการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพ เพื่อสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพ พื้นที่จังหวัดระยอง สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก สมุทรปราการ และฉะเชิงเทรา และทั้งหมดนี้คือรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2566 ขอบคุณค่ะ